ถ้าเราเป็น creator เราควรคิดเงินลูกค้าเท่าไหร่ดี วันนี้จะมาอธิบายให้ฟังครับ ผมเชื่อครับว่า creator ยุคใหม่หลาย ๆ คนนะครับก็น่าจะมีคำถามเนอะว่าเฮ้ยพอเราทำตัวแพลตฟอร์มต่าง ๆ นะครับเมื่อถึงจุดหนึ่งแล้ว มันก็น่าจะมีลูกค้านะครับที่จะเข้ามาหาเราบ้าง ซึ่งเราก็จะไม่รู้ใช่ไหมครับว่าระหว่างเรากับลูกค้าราคาเท่าไหร่นะครับมันถึงจะเหมาะสมที่เราจะไม่ได้เงินน้อยเกินไป แล้วก็ไม่ได้แพงเกินไปจนแบรนด์ซื้อเราไม่ไหวนั่นเองครับ ซึ่งวันนี้ครับผมก็จะมาแนะนำครับว่าเฮ้ยเราควรทำยังไงกัน อย่างแรกเลยนะครับที่ผมขออนุญาต mention นะครับก็คือเจ้าตัว rate card นะครับเป็นสิ่งที่คุณควรมี หลายคนอาจจะถามว่าเฮ้ย rate card คืออะไรนะครับ rate card คือตารางแล้วก็ราคาที่ มีการโชว์นะครับการทำงานรูปแบบต่างๆ ว่าเฮ้ยราคานี้คุณจะได้เท่านี้ ราคานี้คุณจะได้เท่านี้นะครับ ซึ่งจริงๆ นอกจากตารางราคานะครับที่เราควรใส่เข้าไปมันก็จะมีพวก stat หลังบ้านนะครับว่าเฮ้ยกลุ่มเป้าหมายจริงๆนะครับในเพจของเราใน TikTok ของเราหรือใน YouTube ของเรานะครับเป็นใครบ้างผู้ชายผู้หญิงช่วงอายุอะไรประมาณนี้ ซึ่งถ้าให้ดีนะครับเราก็ควรทำ proposal ด้วยนะครับว่าเฮ้ยงานในอดีตของเรานะครับ มีอะไรบ้างแบรนด์เชิญแบรนด์นะครับเคยเชิญแบรนด์ไหนบ้างแล้วก็มีงานจ้างงานไหนบ้าง รวมถึงครับแบ่งแยกลักษณะนะครับ เช่นงานลักษณะนี้ไปอีเวนต์คุณจะได้ประมาณไหน งานรีวิวที่สตูที่บ้านจะได้ประมาณไหน หรืองานที่ไป outdoor นะครับจะได้ประมาณไหน ซึ่งสิ่งพวกนี้นะครับมันจะช่วยทำให้ลูกค้านะครับตัดสินใจซื้องานคุณได้ง่ายขึ้นนั่นเอง มาพูดถึงการคำนวณกันครับว่าเฮ้ยเราควรคำนวณอะไรบ้างนะครับเวลาที่มันจะออกมา หนึ่ง คลิปนั่นเองครับ อย่างแรกเลยครับที่เราต้องคิดนะครับก็คือค่าเหนื่อยนะครับในการทำคลิปนั้น เช่นถ้าคุณทำคลิป TikTok คุณอาจจะใช้เวลาแค่แบบหนึ่งชั่วโมงในการทำแล้วก็ตัดต่อใช่ไหมครับแต่ถ้าคุณไปข้างนอกใช่ไหมครับคุณก็ต้องมีค่าอาหารในวันนั้น ค่าเดินทางนะครับค่าเหนื่อยของคุณในวันนั้น ว่ามันจะคิดเป็นเท่าไหร่นั่นเองครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เฮ้ยออกไปถ่ายข้างนอกเนาะซึ่งอันนี้นะครับเราก็คำนวณแบบคร่าวๆได้เนาะเช่นอ่ะคุณมีการไปทำงานที่สยามใช่ไหมครับเอาอีเวนท์ที่สยาม คุณลองคำนวณค่ารถ ค่ารถไฟฟ้า ค่าอาหารนะครับ ซึ่งนั่นนะครับก็ถือว่าเป็นการตีค่าแรงของเรานะครับในงานหนึ่งงานนั่นเองครับ แต่ถ้าเรามีทีมงานด้วย เช่นอ่ะคุณไปอีเวนต์ใช่ไหมครับ คุณต้องมีคนอีกคนหนึ่งที่จะมาถือกล้องนะครับหรือมือถือของคุณถ่ายถ่ายไปตลอดเนาะ คุณก็ต้องมี base นะครับเงินขั้นต่ำที่คุณอยากได้ในงานนั้นๆ แล้วก็บวกนะครับค่าเหนื่อยของคนที่ไปด้วยเนาะ ซึ่งอันนั้นนะครับก็ต้องคูณนะครับเจ้าตัวค่าอาหารเนาะแล้วก็ค่าเจ้าตัวค่าเดินทางนะครับเข้าไปอีก ซึ่งอันนี้นะครับก็จะเป็นสำหรับงานที่คุณจะไม่สามารถทำคนเดียวได้นั่นเอง ซึ่งรวมๆนะครับก็จะเป็นค่าใช้จ่ายนะครับ base ที่คุณออกไปออกกอง คุณต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่นั่นเอง ต่อไปครับก็คือค่าอุปกรณ์เราคงไม่พูดถึงลักษณะที่เป็นการใช้พวกสมาร์ทโฟนนะครับ เพราะว่าทุกคนอ่ะมันมีสมาร์ทโฟนอยู่แล้ว ผมคงไม่ได้เอาพวกนี้นะครับมาคิด แต่ถ้าคุณมีพวกกล้องนะครับที่เป็นเจ้าตัวกล้อง mirrorless เอยนะครับหรือ GoPro ที่มีมุมแปลกนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับคุณก็สามารถคิดค่าอุปกรณ์นะครับ แล้วก็เพิ่มมูลค่าของงานของคุณได้นั่นเองครับ เรื่องที่สามครับเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือ value ของช่องเรานั่นเองครับ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเนอะแล้วก็สุดท้ายนะครับมันจะเป็นตัวกำหนดเงินทั้งหมดนะครับที่คุณควรจะได้รับนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Facebook นะครับหรือ Twitter ซึ่ง value ของเพจเรานะครับเราสามารถประเมินนะครับได้จากปลาสองอย่างครับ อย่างแรกคือจำนวนผู้ติดตามเนาะอย่างที่สองครับคือจำนวนคนที่ปฏิสัมพันธ์กับ ช่องทางของเรานะครับต่างๆ ซึ่งอันนี้นะครับมันก็จะสามารถมาคำนวณกันได้นั่นเอง ซึ่งอันนี้นะครับก็อาจจะต้องไปถามถามนะครับรุ่นพี่ในวงการหรืออะไรพวกนี้นะครับว่าเฮ้ย rate ของวงการที่คุณอยู่นะครับมันประมาณเท่าไหร่นั่นเองครับซึ่งจริงๆนะครับนอกจากยอด sub นะครับแล้วก็ยอดปฏิสัมพันธ์ของเพจคุณว่าเฮ้ยมันดีอะไรแค่ไหนเนาะอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่จะเพิ่มมูลค่าของเพจคุณได้นะครับก็คือถ้าเราเป็น specialist นะครับด้านนั้นจริงๆอันนั้นนะครับคุณก็สามารถเพิ่มมูลค่านะครับค่าตัวของเราได้ด้วยนั่นเองครับเช่นคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไมโครโฟนใช่ไหมครับคุณก็มีความรู้ด้านไมโครโฟนเป็นพิเศษถ้า ลูกค้าคิดว่าเฮ้ยอยากให้คุณรีวิวไมโครโฟนหรือออกอีเวนต์ด้านไมโครโฟนเขาก็จะคิดถึงคุณครับซึ่งอันนี้ครับเราก็สามารถเรียกนะครับ rate ได้เพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับจำนวนคนติดตามนะครับบวกปฏิสัมพันธ์นะครับประมาณนั้นนั่นเองครับซึ่งถ้าคุณถามนะครับว่าเฮ้ยผมยอด sub เท่านี้ฉันยอด sub เท่านี้นะครับจะควรคิดเท่าไหร่ส่วนตัวเองครับก็ต้องบอกว่าให้คำตอบค่อนข้างจะยากครับเพราะว่าส่วนตัวก็ไม่ได้รู้นะครับ rate ในทุกๆวงการเนาะแต่ถ้าคุณนะครับอยู่ในสายงานเช่น beauty เอยนะครับหรือว่าพวกอาหารอะไรพวกเนี้ย งานพวกนี้นะครับจะมีแข่งการแข่งขันที่ค่อนข้างจะสูงมากๆซึ่งการที่มันคู่แข่งเยอะมากๆใช่ไหมครับมันจะทำให้คุณจะไม่สามารถ ดีดราคานะครับหรือเพิ่มราคาได้แล้วก็ราคานะครับ rate card อาจจะ ไม่ได้สูงมากนั่นเองครับแต่ถ้าคุณนะครับเป็นลักษณะที่เป็นงาน niche เลยนะครับเป็นเฉพาะทางเลยอย่างเนี้ยคุณก็สามารถทำได้นะครับแม้ว่าจะอยู่ในวงการเดียวกันนั่นเองก็สามารถอัป rate card ขึ้นมาได้อีกเล็กน้อยครับซึ่งก็ต้องบอกครับว่าแบรนด์หรือเอเจนซี่ที่ดีนะครับที่ไม่ได้ทำงานชุ่ยๆเนาะเขาจะไม่ได้มาดูยอดคนติดตามอย่างเดียวครับอย่างที่ผมบอกเนาะเขาจะมาดูยอดปฏิสัมพันธ์ของคุณด้วยนะครับว่าเฮ้ยยอดปฏิสัมพันธ์ของเพจคุณโดยปกติแล้วเป็นยังไงฉะนั้นครับการที่คุณไปซื้อยอด sub ใช่ไหมครับก็อาจจะไม่ใช่คำตอบนะครับของการที่จะเพิ่มนะครับยอด rate card ของคุณนั่นเองครับเพราะว่าตอนนี้เนาะก็มี tool ต่างๆนะครับที่สามารถตรวจสอบได้ว่าเฮ้ยเพจของคุณนะครับมีการซื้ออะไรยังไงด้วยนั่นเองครับ
อื่นๆที่ผมลืมพูดนะครับก็จะมีพวกค่าเสียเวลานะครับเช่น ถ้าเป็นบริษัทระดับมหาชนนะครับบางทีคุณอาจจะต้องไปวางเองนะครับมีค่า mass ค่าเสียเวลารอเงินนะครับก็ลองคำนวณกันดีๆครับว่าทำงานนั้นมันคุ้มกันจริงๆไหมหรือว่าเราแค่อยากเก็บนะครับเจ้าตัวงานนั้นเป็นพอร์ตเท่านั้นครับ
ส่วนตัวนะครับก็มีหลากหลายช่องหลากหลายช่องทางเนาะก็จริงๆส่วนตัวครับก็รับนะครับงานตั้งแต่หลักพันนะครับจนหลักหมื่นหรือโปรเจกต์ใหญ่ๆที่มีหลายๆงานรวมกันก็มีหลักแสนก็มี แต่ซึ่งทั้งหมดนะครับก็จะคำนวณครับอย่างที่ผมบอกว่าเฮ้ยในช่องทางนี้มีคนติดตามเรามีการปฏิสัมพันธ์นะครับกับเรายังไงแล้วในเพจนั้นนะครับเรามีจุดเด่นสำหรับลูกค้ายังไงบ้างนั่นเองครับซึ่งถ้าใครสนใจติดตามผมนะครับผมก็จะมีประมาณ ห้า ช่องทางนะครับให้สามารถติดตามได้ แต่ช่องทางนะครับก็อาจจะไม่ได้เยอะแต่แต่ละช่องทางของผมนะครับจะค่อนข้างสนิทแล้วก็สามารถนะครับทำเงินได้ค่อนข้างโอเคนะครับเมื่อเทียบกับเพจอื่นๆนั่นเองครับอย่างแรกเลยครับก็ฝากกันด้วยเนาะกับช่อง TikTok ของผมนะครับชื่อว่าช่อง First The Peak แล้วก็มี YouTube อีกสองช่องครับก็คือช่องนี้ช่อง First-Blog แล้วก็ช่อง The Peak นะครับซึ่งจะเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับโดยตรงเลยส่วนช่อง First-Blog เนี่ยก็จะพวกมีเทคโนโลยีบ้างมีความคิดของผมเนาะแล้วก็มีพวกบัตรเครดิตนะครับแล้วก็ Facebook นะครับก็มีอยู่สองเพจครับก็จะมี First-Blog นะครับแล้วก็ The Peak Photo ที่ทำเกี่ยวกับกล้องโดยเฉพาะนั่นเองครับก็ฝากไปติดตามกันด้วยครับส่วนตัวนะครับก็อยากจะอธิบายประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สงสัยเนาะว่าเฮ้ยเราควรมีเรทค่าจ้างนะครับที่เท่าไหร่ดี อย่างที่บอกครับมันมีหลายอย่างนะครับที่จะเข้ามา คำนวณนะครับค่อนข้างจะเยอะกันเลยทีเดียวครับก็ลองไป สอบถามนู่นนี่กันดูนะครับแล้วก็ลองคำนวณค่าแรงของเรากันดูนะว่าเฮ้ยค่าแรงของเรานะครับอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นู่นนี่อะไรยังไงนั่นเองครับสำหรับวันนี้ครับผมเฟิร์สจากช่อง First-Blog ก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วสวัสดีครับ